มินชืนอนจาำบทอัลกลอัมบทอัลกลอัมเป็นบทมักกิยะมีห้าสิบองค์การบทนี้ได้กล่าวถึงเรื่องสำคัญหลักสามเรื่องด้วยกันหนึ่งเรื่องสารซึ่งพวกปฏิเสธชาวมักการนำมาเป็นข้ออ้างเกี่ยวกับการเรียกร้องเชิญชวนของม uh ุฮัมมัดอิบนูอับดุลละซลลลฮุาะลฮวะสลัมสองเรื่องของชาวสวน เพื่อชี้แจงถึงผลของการเนรคุณต่อความโปรดปรานของอัลลอฮ์สโลกอาคิระอที่มีทั้งความน่ากลัวและความรุนแรงของวันนั้นและสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงเตรียมไว้สำหรับสองกลุ่มคือบรรดามุสลิมและพวกปฏิเสธศรัทธาแต่เป้าหมายหลักซึ่งบทนี้กล่าวมากคือเรื่องการยืนยันการเป็นนบีของมูฮัมมัดสลลัลลอฮุอะลัยฮิสลลัมบทนี้ได้เริ่มโดยการกล่าวถึงตำแหน่งอันสูงส่งของท่านรอซูล สลลลวะไรวะสลัมเกียรติยศของท่านและการปลีกตัวให้พ้นจากข้อกล่าวหาซึ่งพวกมุชริกีได้กล่าวหาท่านว่าเป็นบ้าและที่ได้แจกแจงมันญาติอันยิ่งใหญ่ของท่านและความดีงามอันสูงส่งของท่านและบทนี้ได้กล่าวถึงท่าทีของคนชั่วที่มีต่อการเรียกร้องเชิญชวนของท่านรอซูลสลลล,ลวะไรวะสลัมและสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงเตรียมไว้สําหรับพวกเขาคือการลงโทษ และการตอบแทนที่สาสมต่อมาได้บทได้ยกอุทาหอนถึงพวกกุฟฟารชาวมักกะที่ปฏิเสธความโปรดปรานอันยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ด้วยการส่งศาสนาทูตคนสุดท้ายมาอย่างพวกเขาและการปฏิเสธของพวกเขาในเรื่องนั้นด้วยเรื่องราวของชาวสวนซึ่งครอบครองสวนที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้โดยที่พวกเขาเนรคุณต่อความโปรดปรานของอัลลอฮ์ พวกเขาได้หวงแหนสิทธิของคนยากจนอนาถาอาลัลลอฮ์จึงทรงทําให้สวนของพวกเขาพินาศและทําให้เรื่องของพวกเขาเป็นนิทั์อุทาห์แก่ผู้ที่คข้ควรต่อจากนั้นบทได้เปรียบเทียบบรรดามุมินผู้ศรัทธากับคนชั่วทั้งนี้ตามรูปแบบของอัลกุรอานในการรวมระหว่างการชักชวนให้กระทําความดีและการขู่สำทับให้ละเว้นจากการทําความชั่ว บทนี้ได้กล่าวถึงวันกียรามาสภาพและความน่ากลัวของวันนั้นและท่าทีของคนชั่วและได้จบลงด้วยการให้ท่ารอศูลสัลลัลลอฮุอะลัยวะสัลลัมอดทนต่อการทำร้ายของพวกมุชริกินด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอนนนูววัลลกมมายสตร นูนขอสาบานด้วยปากกาและสิ่งที่พวกเขาขีดเขียนบด้วยความโปรดปรานแห่งพระผู้อภิบาลของพวกเจ้าเจ้าไม่ได้เป็นผู้เสียสติวอนนัม และแท้จริงสำหรับเจ้านั้นมีผลตอบแทนอย่างไม่ขาดสายและแท้จริงเจ้านั้นอยู่บนคุณธรรมอันใหญ่หลวงและเจ้าจะได้เห็นแล้วพวกเขาก็จะได้เห็นบ ว่าผู้ใดในหมู่พวกเจ้าคือคนวิกลจริตแท้จริงพระผู้อภิบาลของเจ้านั้นพรองทรงรู้ดียิ่งถึงผู้ที่หลงออกจากทางของพรองและพรองทรงรู้ดียิ่งถึงผู้ที่อยู่ในแนวทางที่ถูกต้องดังนั้น เจ้าอย่าได้ปฏิบัติตามผู้ปฏิเสธศรัทธาเลยวดดพวกเขาใคร่ที่จะเห็นว่าหากเจ้าอ่อนข้อและพวกเขาก็จะอ่อนข้อตามและเจ้าอย่าปฏิบัติตามทุกคนที่เป็นผู้สาบานที่ต่ำช้า ผู้นินทาตระเวนใส่ร้ายผู้อื่นมันนาอิลลิลคอยริมอตดินอธีมผู้ขัดขวางการทำความดีผู้อาธรรมผู้มีบาปหนาเอาทุลลิมบาดาดาลิกาจนีมเป็นคนหยาบคายยิ่งกว่านั้นยังเป็นคนอยากช้าอีกด้วยอังกานาดามาริวะบนีน โดยถือว่าเขาเป็นผู้มีทรัพย์สินและมีบุตรหลานมาก ت ت เมื่อบรรดาองค์การของเราถูกอ่านแก่เขาเขากล่าวว่ามันเป็นนิยายสมัยโบราณ เราจะตีตราบนปลายจมูกเราได้ทดสอบพวกเขาดังเช่นที่เราได้ทดสอบบรรดาเจ้าของสวนเมื่อพวกเขาสาบานว่าจะเก็บเกี่ยวผลของมันในยามรุ่งและพวกเขาไม่ได้กล่าวคำว่าอินชาอัลลอฮ์ ดังนั้นการลงโทษจากพระพอภิบาลของเจ้าก็ได้ทำลายสวนนั้นขณะที่พวกเขากำลังนอนหลับอยู่คั้นเมื่อตอนเช้ามันก็กลายเป็นเช่นสิ่งถูกตัดอย่างราบเรียบ ดังนั้นพวกเขาจึงกู่ตะโกนให้ตื่นแต่เช้าตรู่จงเข้าไปในสวนของพวกเจ้าในตอนเช้าตรูเ่เถิดหากพวกเจ้าต้องการจะเก็บผลไม้ลแล้วพวกเขาพากันออกไป โดยพวกเขาพูดกระซิบซึ่งกันและกันอย่างเบาๆว่าวันนี้อย่าได้ให้คนยากจนขัดสนสักคนหนึ่งเข้าไปหาพวกเจ้าในสวนนั้นแล้วพวกเขาก็ได้ออกไปแต่เช้า ตั้งใจว่าจะเก็บผลไม้ให้หมดก่อนที่คนยากจนจะเข้าไปในสวนขั้นเมื่อพวกเขาเห็นสวนอยู่ในสภาพที่ถูกทำลายพวกเขาก็กล่าวขึ้นว่าแท้จริงเราหลงทางเสียแล้วบางคนกล่าวว่าเปล่าดอก พวกเราถูกหวงห้ามสิทธิ์เสียแล้ว,ค,วลคนที่มีสติปัญญาคนหนึ่งในหมู่พวกเขากล่าวว่าฉันไม่ได้บอกพวกเจ้าดอกหรืว,ว่าทำไมพวกเจ้าจึงไม่กล่าวสรุดี نا, อัลลอฮ์พวกเขาจึงกล่าวว่าพระผู้อิบานของเราผู้ทรงมหาบริสุทธิ์ แท้จริงเรานั้นเป็นผู้อาธรรมแล้วบางคนในหมู่พวกเขาก็หันไปต่อว่าซึ่งกันและกันพวกเขากล่าวว่าโอ้ความหายนะประสบแก่พวกเราแล้วเพราะเราเป็นผู้ฝ่าฝืนอาราอบบเราอัยยับดิล่งทยรัม บางทีพระผู้อภิบาลของเราจะทรงเปลี่ยนสิ่งที่ดีกว่าให้แก่เราแท้จริงระหวังในความอภัยต่อพระผู้อภิบาลของเราเช่นนั้นแหละการลงโทษและแน่นอน การลงโทษในประโลกนั้นยิ่งใหญ่กว่าหากพวกเขารู้ม้ตต้จริงสำหรับบรรดาผู้ยำเกรงาที่พระผู้ภิบาลของเขานั้นคือสวนสวรรค์อันบรมสุขสดังนั้นเราได้ปฏิบัติแก่บรรดาผู้เป็นมุสลิม เสมือนกับเราได้ปฏิบัติกับผู้กระทำผิดกระนั้นหรือเกิดอะไรขึ้นแก่พวกเจ้าทำไมพวกเจ้าจึงตัดสินเช่นนั้นหรือว่าพวกเจ้ามีคำภีไว้สำหรับอา่านซึ่งในคำภีนั้นมีสิ่งสำหรับพวกเจ้า ที่พวกเจ้าจะเลือกเอาได้ ل ل หรือว่าพวกเจ้ามีสัญญาผูกพันกับเราจงกระทั่งถึงวันกียอมะว่าแท้จริงสำหรับพวกเจ้านั้นจะได้กระทําตามที่พวกเจ้าตัดสินเอาไว้มุหัมมัด ต้องถามพวกเขาดูว่าคนใดในหมู่พวกเขาจะเป็นหัวหน้าในการตัดสินเรื่องนั้นหรือว่าพวกเขามีหุ้นส่วนกับอัลลอฮ์ก็จงให้พวกเขานำหุ้นส่วนของพวกเขามาหากพวกเขาพูดจริงยยามุกชัิซ วันที่น่าแข้งจะถูกเปิดในวันกิยามะพระเจ้าจะมาตัดสินคดีหน้าแข้งของพระองค์จะถูกเลิกขึ้นและพวกเขาจะถูกเรียกให้มากราบแต่พวกเขาไม่สามารถที่จะกราบได้ินดล สายตาของพวกเขาจะละห้อยความต่ำต้อยจะปกคลุมพวกเขาและแน่นอนพวกเขาเคยถูกเรียกให้มากราบแล้วขณะที่พวกเขาอยู่ในสภาพที่ปลอดภัย ดังนั้นจงปล่อยให้ข้าจัดการเถิดสำหรับผู้ปฏิเสธต,ต่อคัมภีร์อัลกุรอานเราจะนำพวกเขาสู่การลงโทษทีละขั้นโดยที่พวกเขาไม่รู้และข้าจะประวิงเวลาให้แก่พวกเขาแท้จริงอุบายของข้านั้นแข็งแรงนะ أم تسألهم أ ج ر ا فهم م غ ر م م หรือว่าเจ้าได้ขอค่าตอบแทนจากพวกเขาดังนั้นพวกเขาจึงแบกภาระหนักเพราะมีหนี้สินหรือว่าพวกเขารู้สิ่งเร้นลับ แล้ววกเขาก็บันทึกเอาไว้ดังนั้นเจ้ามูฮัมหมัดจงอดทนต่อไปเถิดต่อข้อที่ขาดของพระผู้อภิบาลของเจ้าและอย่าเป็นดังเช่นเจ้าของปลาขณะที่เขาวิ่งวอนเขาอยู่ในสภาพที่ระทมทุก ห ah um ากมิใช่พระความเมตตาจากพระผู้พิบาลของพวกเขามีมายังเขาแล้วเขาคงถูกเวี่ยงไปยังที่โล่งเตียนและเขาจะถูกตำหนิด้วยแต่พระผู้พิบาลของเขาทรงคัดเลือกเขา และส่งให้เขาอยู่ในหมู่ผู้กระทำความดีและบันดาผู้ปฏิเสธศรัทธานั้นสายตาของพวกเขาแทบมองจ้องเขม็งไปอย่างเจ้าเมื่อพวกเขาได้ยินอัลกุรอานพวกเขาก็กล่าวว่า แท้จริงเขาเป็นคนบ้าแน่ๆแต่อัลกุรอานนั้นไม่ใช่อื่นใดนอกจากเป็นข้อตักเตือนแก่ประชาชาติในสากลโลก